สับมากแม่ ใหม่ดาวิกา อวดลุคเผ็ด ไม่ทิ้งคอนเซปต์เอวคอด เรียกว่ายืนหนึ่งเรื่องหุ่นที่ผอมเพรียวเรียวบางสำหรับนางเอกมากความสามารถ ใหม่ดาวิกา ถ้าเข้าไปส่องใน ไอ จี จะเห็นว่าช่วงนี้เธอเสิร์ฟลุคแซ่บๆ ออกมาร่อนโซเชียลอยู่บ่อยๆ ซึ่งแต่ละลุคก็ไม่ทิ้งคอนเซปต์เอวคอด ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตใจบางสั่นสะท้านกันอีกแล้วจ้ะ เมื่อสาวใหม่ฟาดลุคสุดเซ็กซี่ ที่ดีกรีความแซ่บไม่แผ่วลงเลย โดยมาในชุดเดรสสีขาว แหวกเว้าความเผ็ดท่อนบน อวดหน้าอกเบาๆ ถึงแม้ไม่ได้ตุ้มเหมือนบักส้มโอ แต่ก็ทำเอาไฟลุกได้เหมือนกันนะคะ โชว์ เอล เอส หุ่นเป๊ะปังสุดๆ ไม่เสียชื่อเจ้าแม่เอวเล็กจริงๆ บอกเลยว่าทั้งสวยทั้งแซ่บไม่ให้แฟนคลับหลงรักได้ยังไงจ๊ะสาวใหม่